ผมจีจีเกมเมอร์นะ วันนี้ผมจะมาสุ่ม ชิ้นส่วนโบราณ Cookie Run นะฮะ episode แรก ดูของรางวัลอยากได้นี่ครับ เนี่ยชีสคอปเนี่ย โคตรอยากได้นะฮะ มันดูว่าเราจะได้ครับ เราจะกดนี้50ครั้งนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอเค มันเป็นการเจิมแล้วก็ถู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 ขูดเลขคุยไม่ใช่ โอเคครับ เอานะครับ สุ่มแล้วครับ สุ่มแล้วครับ ได้เลยครับ ผมจะปิดตาครับ เอ้ย อะไร อ้าว ผมเสียอินเทอร์เน็ต what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อะไรเนี่ย แป๊บนะ แป๊บครับ แป๊บ นี่คือต้องสุ่มใหม่หรือเปล่า อะไรวะเนี่ยปิดตาแป๊บ เมื่อกี้กำลังจะออกมา สุ่มใหม่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เขาให้เราสุ่มใหม่เราก็ต้องเจอใหม่ครับ โอเคครับ เจอใหม่1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25ฟังเสียงเอานะครับ 30 31 32 34 35 36 37 38 39 40 4 42 43 44 5 6 17 18 19 50 50 50โอเค เจอเสร็จแล้ว กดเลยครับ กดตามครับ โอเคอีนี้ โอ้โห ได้ตั๋วสุ่ม <coughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เราจะแถมให้ต่อนะฮะ อุ๊ย อะไรกัน อ้าวคราวนี้ได้ตั๋วสุ่ม2อันเลยเนี่ย ใช่ไหม โอเคครับ สุ่มฟรี2อันนะฮะ แต่นี้ปลดล็อกยังไม่ได้นะฮะ ใช้คลิกต้นเปิดช่องนะฮะ อ๋อ รับ โอเคครับ มาสุ่มกันต่อนะกล่องไหน กล่องนี้ไม่เอา กล่องนี้ก็ไม่เอา กล่องนี้ก็ไม่เอา เราต้องเอาสีทองเยอะ โอเคครับ ตัวอะไรมาลุ้นกัน ตาแป๊บ ที่เกรดเอ็กนี่หว่า ใช่ปะ โอเคครับ ได้สมบัติ เครื่องพลังแม่เหล็กอีกแล้ว แบบใหม่ เคสีทองอีกอันนึงครับ หลับตาครับ หลับตา สีทอง ดีเหมือน นี่มันแบตเตอรี่ต่ำเปิดขึ้นมาเป็นไร เยลลี่โรสโซดา ฟื้นพลัง 5% คะแนนเยลลี่หมีทองเพิ่มขึ้น 1,000 โอเค เดี๋ยวเราไปดู โอ้ย แป๊บหนึ่งครับ เขาไม่ใช่สุ่มสมบัติดิ เรามากดดูเปลี่ยนสมบัติกัน อันนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าเรา อัพสองอันนี้เราไปบวก มันจะเป็นไงวะ ลองอัปเกรดดูแล้วกัน เท่าไหร่ 17,000 โอเค เรามาเล่นตาหนึ่งเดี๋ยวดูว่ามันแหลกหรือเปล่า โอเคครับเราจะเปลี่ยนสมบัติกัน เพื่อความแรงของแม่เหล็ก นะฮะ โอเคนะฮะ ใส่แม่เหล็กแม่ง2ก้อนเลย